ซุปเปอร์เล็กบุกถึงถิ่นแล้ว ก่อนรู้ผลกับ Takeru ดูไฟปะทะไนโตะ
แฟนๆยังไม่รู้จักซุปเปอร์เล็กมากพอครับ แฟนๆจะได้รู้จักซุปเปอร์เล็กมากยิ่งขึ้น
มีใครบ้างที่สไตล์คล้ายกับ Takeru เพื่อที่จะเปรียบเทียบหากซุปเปอร์เล็กต้องปะทะกับ Takeru ก็ยังไม่เจอใครที่เหมือน Takeru แบบเป๊ะๆส่วนใหญ่คนใช้หมัดเก่งๆก็ไม่ได้มีลูกเตะแบบ Takeru นับเฉพาะที่ซุปเปอร์เล็กเคยเจอนะส่วนคนต่อไปนี้ที่ซุปเปอร์เล็กเคยเจอนั่นก็คือไนโตะเป็นคนญี่ปุ่นเหมือน Takeru แต่สไตล์อาจจะไม่เหมือน วิธีการปล่อยหมัดชุดไม่เหมือน Takeru วิธีเตะก็ยังไม่เหมือน Takeru ความรวดเร็วก็ยังไม่เท่า Takeru อีกแต่ด้วยความที่เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกับ Takeru โอเคเดี๋ยวเราดูซะหน่อยว่าตอนที่ซุปเปอร์เล็กเคยเจอกับคนญี่ปุ่นเนี่ยสู้กันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างซึ่งหลังจากปล่อยคลิปนี้ออกไปแค่แป๊บเดียวคู่ของ Takeru กับซุปเปอร์เล็กก็คงจะจบเรียบร้อยแล้วและรู้ผลแล้วด้วยแต่ไหนๆเกมก็ยังไม่เริ่มดูคู่นี้ก่อน ดูดิว่าถ้าเกิดว่าเจอกับคนญี่ปุ่นเนี่ยซุปเปอร์เล็กจะสู้ยังไง ไนโตะกางเกงขาวครับ double hook ไป2ทีหัวล่างครับซุปเปอร์เล็ก นี่คือช็อตอันตรายนะครับ จะดูคลิปเต็มก็ที่ ONE Championship ครับ จะขึ้นเหมือนจะ chop kick เลยอะซุปเปอร์เล็กมีท่าแบบนี้ด้วยเหรอ หัวล่างไปเอ้า <laughs> คือเตะไปโดนกระดอนะครับแล้วก็ ฝั่งของ ซุปเปอร์เล็กก็ไหวก็ลุยต่อ โอ้โห คือ การเจาะยางของเขานี่เอาเรื่องอะ โอ้ยสับ แล้วสับ แล้วโอ้โห แล้วก็เอ้า เลือดอาบแล้วอะ โอ้ยลำตัวครับ แล้วฟันศอก โอ้ วิธีสู้ของเขาก็ ดุดันจริงๆนะนี่โอ้โหสับจากบนลงล่างเลย เอ้าเตะโดนกระดออีกแล้วครับ อ่ะลุยต่อครับ ยังไหวอยู่ ฮุกซ้ายโอ้โห คือกะ จะมาฮุกซ้ายอย่างเดียวเลยไนโตเนี่ยสังเกตดูนะพอเผลอเขาจะฮุกซ้ายแต่ว่า มัน ไม่ค่อยจะโดน และทุกครั้งที่ฮุกพลาดเนี่ยก็จะโดนซุปเปอร์เล็กเล่นงาน และผู้ชนะคือซุปเปอร์เล็ก ในคอมเมนต์ก็ทายผลกันไปอย่างดุเดือดมากนะครับบ้างก็บอกว่า Takeru จัดการได้แน่บ้างก็บอกว่ายังไงก็เสร็จซุปเปอร์เล็กการเตะของซุปเปอร์เล็กนั้นเอาอยู่แน่ย้ำกติกากันอีกครั้งหนึ่งคิกบ็อกซิ่ง ต่อยญี่ปุ่นบ้าน Takeru สภาพอากาศ Takeru คุ้นเคยมากกว่าอย่างแน่นอน อันดับโลก Takeru สูงกว่าส่วนซุปเปอร์เล็กจากการที่เขาได้สัมภาษณ์ไปอย่างที่รู้ว่าเขามั่นใจในตัวเองมากในรอบนี้และเชื่อว่าเขาจะเอาเข็มขัดกลับมาได้และแม้เราจะเชียร์ซุปเปอร์เล็กแต่ว่าวิเคราะห์กันแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมแล้วก็ไม่อวยเปอร์เซ็นต์ที่ Takeru จะชนะมีสูงมากกว่าเห็นด้วยหรือไม่ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม